ชมพู่หัวเราะลั่นคนล้อฆาตกรอารยา น้องเกลเตรียมเปิดเทอมแรก ชมพู่เผยโมเมนต์น่ารัก น้องเกลเตรียมเข้าโรงเรียนพร้อมความฮาจากชาวเน็ต ใครฆ่าอารยา นาทีนี้ต้องยกตำแหน่งซุปตาตัวน้อยขวัญใจมหาชนให้น้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาที่ล่าสุดมีข่าวดีเล็กๆแต่ชวนยิ้มเมื่อเจ๊เกลเตรียมก้าวแรกเข้าสู่รั้วโรงเรียนแถมยังมีความฮาผสมความสงสัยจากโลกออนไลน์เมื่อชาวเน็ตพร้อมใจกันแซวรู้แล้วใครฆ่าอารยาเพราะความฮอตของน้องเกลกลายเป็นเหตุการณ์ที่กลบแม่เต็มๆเจ๊เกลพร้อมเข้าโรงเรียนคุณแม่เตรียมลุ้นโมเมนต์สุดซึ้ง เมื่อได้เจอชมพู่ในงานเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์ โอ เอช Juice เธอเผยว่าน้องเกลจะเริ่มเรียนในเดือนสิงหาคมปีหน้าน้องเกลเองอก็ดูจะพร้อมเพราะการส่งพี่ๆไปโรงเรียนทุกวันทำให้เธอซึมซับบรรยากาศนั้นมาโดยธรรมชาติและยังสะพายเป้เรียนแบบพี่ชายทุกเช้าพร้อมพูดด้วยความมุ่งมั่นว่าแม่เกลไปโรงเรียนแล้วนะ แม้ชมพู่จะหวังให้การเริ่มต้นนี้ราบรื่นแต่ก็ยอมรับว่าเด็กเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้โดยเธอเล่าอย่างอารมณ์ดีว่าเจ๊เกลอาจดูสนุกในวันแรกๆแต่พอรู้ว่าต้องไปทุกวันอาจมีการเปลี่ยนใจได้ ความสัมพันธ์พี่น้องและบทบาทเจ๊ใหญ่ของบ้าน เจ๊เกลที่หลายคนยกให้เป็นเจ๊ใหญ่ของบ้านได้เรียนรู้การเข้าสังคมและความรับผิดชอบผ่านพี่ชายทั้งสองที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้สนุกและอบอุ่นการที่เธอได้เห็นพี่ชายทำกิจกรรมต่างๆทำให้น้องเกลอยากเลียนแบบเช่นการเล่นเทควันโดเตะบอลหรือกิจกรรมที่แสดงออกถึงพลังและความมั่นใจ ชมพู่อธิบายว่าเขาอยากทำได้เท่าพี่นี่คือแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้น้องเกลพร้อมก้าวไปข้างหน้า ห้าจากคำถามใครฆ่าอารยา ขณะที่ชมพู่อยู่ในกระแสจากละครหรืออีเวนต์แฟนๆก็อดแซวไม่ได้ว่าฆาตกรของอารยาคือเจ๊เกลความน่ารักและฮอตเกินต้านของลูกสาวทำให้หลายคนโฟกัสไปที่น้องเกลจนชมพู่ถึงกับหัวเราะขำกับกระแสนี้ เธอเผยว่าเวลาพาลูกออกงานมักได้รับคำชมจากแฟนๆที่ประทับใจในความน่ารักของลูกสาวพร้อมแนะนำเคล็ดลับง่ายๆว่านอนให้พอและให้ลูกเข้าใจว่ามันคือการทำงาน คอนเทนต์น้อยลงแต่ความน่ารักไม่มีวันจาง เมื่อถูกถามถึงความกังวลเรื่องคอนเทนต์หลังจากน้องเกลไปโรงเรียนชมพู่บอกว่าเธอให้ความสำคัญกับการใช้เวลาร่วมกับลูกมากกว่าถ่ายวิดีโอส่วนใหญ่คอนเทนต์ที่ออกมามักมาจากคนอื่นแม้จะไม่ถ่ายทุกวันแต่ก็มั่นใจว่าแฟนๆจะได้เห็นความน่ารักในแบบที่แตกต่าง ป้าเจี๊ยบเบื้องหลังความน่ารัก เบื้องหลังที่ทำให้น้องเกลมีความมั่นใจและกล้าแสดงออกคือการเทรนจากป้าเจี๊ยบคนสนิทของครอบครัวที่สอนให้น้องยกมือไหว้และสื่อสารกับแฟนคลับได้อย่างน่าประทับใจ บทสรุปเจ๊เกลก้าวต่อไปในชีวิต แม้การเข้าโรงเรียนจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆแต่มันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญของเจ๊เกลในการเรียนรู้และค้นหาตัวตนที่แท้จริงซึ่งชมพู่มองว่ายังมีเวลาให้ลูกได้ค้นพบเส้นทางของตัวเองต้องใช้เวลาสักพักถึงจะรู้ว่าเขาชอบอะไรจริงๆงานนี้ไม่เพียงแฟนๆที่ตื่นเต้นคุณแม่อย่างชมพู่ก็ดูจะภาคภูมิใจและพร้อมสนับสนุนทุกก้าวของลูกสาวตัวน้อยคนนี้เช่นกัน